Garmin Forerunner สี่สิบห้า นะครับ เครื่องนี้อาการที่ส่งมาก็คือหูใส่สลักสายนาฬิกานะครับ นี่นะฮะหูใส่สายนาฬิกาฉีกขาดนะครับ แตกหักนะครับ นี่นะฮะชิ้นส่วนก็เป็นสนิมนะครับ ก็เดี๋ยวทำการเปิดเปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่นะครับ นี่นะฮะชุดฝาหลังเป็นอะไหล่ของแท้นะครับ Garmin Forerunner สี่สิบห้า นะครับหูใส่สายนาฬิกาครบนะครับ มาพร้อมชุดปุ่มกดนะครับ ก็เดี๋ยวทำการย้ายมานะครับ ก็ต้องแจ้งถึงข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดจริงๆ เขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถที่จะใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ บาร์โค้ดมีเดี๋ยวเราย้ายมาให้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์เราก็ยินดีให้บริการใช้อะไหล่Garminแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอบคุณมากครับ